สะดวกครับเข้ามาเลยครับหนุ่มหล่อสาวสวยครับรอบนี้ครับ ยังได้แล้วได้ได้นะยังรอยังคอยนะครับ ชัวร์ พร้อมยังพร้อมยัง อัดดูแลเสื้อแดงด้วยนะเสื้อขาว ชัยยา โอ้ยคนมีคู่คนมีคู่พร้อมอย่างนั้นคนมีคู่ไหม โอ้นั่งไกลยังเลยคนมีคู่นั่งไกลเลย เอาดูแลแฟนด้วยครับคุณพี่เสื้อเหลือง ยิ้มหน่อยครับคุณพี่สุดหล่อยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับผม เขินเขินเขิน ไม่ต้องซีเรียสกับดีเจนะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเออ เอาความสุขกลับไปฮะ เดี๋ยวเป็นบ้าให้ดีเจ อร่อยหน่อย นะจ๊ะ พร้อมยังพี่น้องประชาชนว่าไงว่าไง พร้อมยังจ้า พร้อมแล้วนะจับดีๆด้วยนะพี่น้องประชาชน ลอยหน่อยครับ เออทำอยู่เนี่ยเร่งอยู่เร่งอยู่เอ้ย ทำแล้วทำต่อ ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ เฮ้ยเรียบร้อยครับพร้อมแล้วรอบนี้เพิ่มเติมไม่มีแล้วนะครับ พร้อมแล้วไป เต็มเต็มเต็ม อย่าลืมนะครับเสียงเราส่งเสียงนะครับอย่าเก็บไว้นะครับเดี๋ยวแน่นอกนะครับ โอ้ย ไปกันต่อ นิ่งหน่องนิ่งหน่องนิ่งหน่อง อย่าไป สีม่วงสีม่วงโบขาวจับไปดีเออ หน้าผากชนกันแล้วโอ้ย โอ้ยหัวเน่งชนกันแล้ว